สร้างบ้านคนเดียวคลิปที่ห้าสิบเก้า วันอังคารที่ สิบสาม กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กะไว้ว่า จะไปหา ต้นยูคาลิปตัส และ ไม้หน้าสาม มาทำ นั่งร้านสักสองสัปดาห์ ผ่านมาจนครบสองสัปดาห์แล้ว นั่งร้าน และบันไดขึ้นนั่งร้าน เพิ่ง ทำผ่านมาได้ แค่ครึ่งเดียว ติด งานโน่นนี่นั่น แต่ละวันก็ มีเวลา มาทำโครงการสร้างบ้านคนเดียว ได้เพียง ช่วงเช้ากับ ช่วงค่ำ ไม่เกินวันละ ชั่วโมงสองชั่วโมง ก็เลยทำให้ ยัง ได้เท่านี้ กว่าที่จะทำ นั่งร้านเสร็จ ก็คงจะต้อง ใช้เวลาอย่างน้อยก็ เท่ากับที่ผ่านมา คือผ่านไปสองสัปดาห์แล้ว ก็อาจจะต้องใช้ เวลา อีกเท่าๆกันคือ ราวสองสัปดาห์ เป็นอันว่า อาจจะต้องใช้เดือนกรกฎาคมทั้งเดือน ทำนั่งร้าน ก็ไม่เป็นไร ทำให้ แน่นหนาถาวร เพราะจะต้องใช้ไป อย่างน้อยสองสามปี คือหลังจาก ก่อหล่อบล็อกซีเมนต์ ผนังพร้อมเสาชั้นล่างเสร็จ ก็จะ ขึ้นคาน คานซึ่งเป็น ฐานรองพื้น ชั้นสองของบ้านสวนจันทร์หรือเรือนจันทร์ ก็จะ อยู่สูง ประมาณ ปลายสุดของ ต้นยูคาลิปตัสนี่เองคือสูงกว่า หลังคาแคมป์ สูงกว่าพื้น นั่งร้านที่จะ ใช้เป็น พื้น วาง กระบะ ผสม ปูนซีเมนต์คอนกรีตที่จะยกขึ้นมา วางข้างบนนั่งร้าน ต่อ ท่อประปาขึ้นมา คือย้าย การผสมปูนซีเมนต์จาก ข้างล่างขึ้นมาไว้ข้างบน บันไดขึ้นลง ตรงนี้ก็จะ เป็น ทางเดินขึ้นเดินลง คือเดินอ้อมไป ด้าน หน้าที่จริงก็เป็นด้านข้าง ของ อาคารบ้านสวนจันทร์แต่ว่าอยู่ ด้าน หน้าถนน สาธารณะ ก็ เท หินกับทรายเอาไว้ ตรงนั้น ก็จะ หิ้ว หินทราย และปูนซีเมนต์ เดิน ขึ้นลงตรงบันไดนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะ เป็นบันได อีกราวสี่ขั้น ขึ้นมาถึง ตรง ที่ พาด ต้นยูคาลิปตัสเอาไว้เป็น คาน รองพื้นนั่งร้านนี้ แล้วก็จะ ปูจนเต็มบริเวณตรงนี้ที่ ตั้งเสาเอาไว้ นั่นแหละ ตรงที่จะ วางกระบะ ผสมปูนซีเมนต์ก็จะอยู่ตรงกันกับ บ่อหรือหลุม ผสมปูนซีเมนต์ข้างล่างนั่นเองแค่ยกขึ้นมา ไว้ ข้างบนนี้ คือเลย ต้นยูคาลิปตัสที่วางเป็นคานต้นที่สองไป คือจะยังมีต้นที่สามสี่ห้าไปจนถึง มุม สุดก็คือที่ มีเสายูคาลิปตัส ตั้งไว้ไกลสุดต้น ก็ คงจะต้องใช้เวลาอีกราวสองสัปดาห์ กว่าที่จะ ทำบันได จาก ชั้นพัก ตรงนี้ ขึ้นมาจนถึง พื้นตรงนี้อีกสี่ขั้น แล้ว ตรงพื้นนั่งร้านก็จะ ปูไม้หน้าสามอย่างเดียวกันนี่ จน เต็มพื้นที่ ให้ ขึ้นมานั่งชมวิวทิวทัศน์ก็ได้ ขึ้นลง ผสม ปูนซีเมนต์ เพื่อจะเทคานและ เทพื้น ของ บ้านสวนจันทร์หรือเรือนจันทร์ ชั้นที่สองได้ ซึ่งขั้นตอนนี้จะ ใช้เวลา ไม่น่าจะน้อยกว่า สองถึงสาม ปี จนกว่าจะทำ พื้นชั้นสองซึ่งเป็น พื้นคอนกรีตเสริมเหล็ก เสร็จ ก็ จึงจะได้เริ่ม ทำ ผนังและเสา ของชั้นที่สองต่อไป อีกสักสองปี สรุปแล้ว ที่กะเอาไว้ว่าจะ ทำนั่งร้านสักสองสัปดาห์ก็ คงจะต้องใช้เวลา ทั้งเดือน ในเดือนกรกฎาคม คือเต็มสี่สัปดาห์หวังว่าคงจะไม่แถมไปเป็นห้าหกสัปดาห์ แต่ไม่ว่า จะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุด อย่างที่พูดเอาไว้ใน คลิปก่อนว่า เป็นชั้นที่ เสี่ยง คือเป็นขั้นตอนที่มีความเสี่ยงที่สุด ถ้า นั่งร้านบันไดขึ้นลง ไม่มั่นคงแข็งแรง ก็ อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุ พลัดตกลงไปเจ็บไปตาย ได้ โครงการสร้างบ้านคนเดียว ถ้า คนสร้าง ตายไปเสียมันก็จะไม่เสร็จ ครับ ถ่ายคลิป ความคืบหน้าโครงการสร้างบ้านคนเดียว ที่สวนสาธิตชีวิตธรรมชาติ ของนายตะวัน สวนจันทร์ปทุมธานี มาให้ ได้ชมกัน อีกคลิปหนึ่งครับ